สวนผู้ใดที่มีไก่ชาวบ้านมารบกวน บ่ว่าสิป่า ป่าบักพร้าวป่าหยังก็แล้วแต่ เฮาบ่ได้เลี้ยงแต่ว่าไก่คนอื่นมารบกวนพี่น้อง ยายก็สิบ่เฮ็ดหยังหลายมากมายดอกเพิ่นก็ยังมาอยู่เด้ห้อยเพิ่นมาอยู่เด้นี่ นี่ห้อยเคียห้อยคุยอยู่นี่ ยายก็สิเอา ก้านบักพร้าวก้านแหงก้านหยังมาปกไว้ กะสั้นก็เคลียร์ฝุ่นเคลียร์ปุ๋ยเฮาออกจากต้นไม้เฮาเบิดพี่น้องเอ้ย มันมางามอยู่หม่องอื่นพี่อยู่นำป่าหญ้าพี่ ยายก็สิเฮ็ดไว้อีหลีเขขาไว้แบบนี้แหละนี่ นี่ ปกไว้ ก็กันได้ระดับหนึ่ง เคลียร์ฝุ่นเคลียร์ปุ๋ยเฮาออกจากต้นไม้เฮาเบิดเด้พี่น้อง ไก่เฮาบ่ได้เลี้ยง มะม่วงยังเหลือหลายอยู่ตัวนี้ โอ้ แข็งแข็งอยู่ดิเลย ว่าเอาดอก นี่ยายก็สิเฮ็ดไว้แบบนี้แหละ ปิดไว้ เอาก้านเพิ่นปิดไว้เฮาลกหญ้าลกหยังเฮาก็ทับถมไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง แต่ปานนั้นมันก็ยังบ่ฟังอยู่ดอกก็แต่ว่าก็ได้ระดับหนึ่งอยู่ ยายก็นี่ ปกไว้ โคนมะพร้าวเฮาไก่เพื่อนบ้านที่ หน้าอยู่ใกล้กันล่ะพี่น้อง นี่ยายก็สิปกไว้แบบนี้ล่ะไข่อยู่กันได้ ระดับหนึ่งอยู่ เคลียร์ขุย ปุ๋ยขุยฝุ่นเฮา หนีจากโคนบักพร้าวเฮาเบิด อันนี้บ่อนหัวเขียวบ่อนสิแก่แล้วบ่ ยายก็หาเลาะหาเลียบเบิ่งน้ำสวนน้ำหัวโอ้บ่ได้ผูกเสียกไว้เลย คือจังสิ หัวเขียวแล้วนี่ ได้แล้วได้แล้ว เมียแล้วพี่น้อง หาเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวน ต้นบ่สูงหรอกแต่ว่าก็ตัดไปหลายขั้วแล้วเด้นี่ หลายทลายแล้วนี่ เพิ่นก็มีต้นบักม่วงบังกันเนาะ ยายก็สิเข้าบ้านเกิน บ้านอยู่ใกล้นี่แหละจ้า เพิ่นเข้ามาฮอดพี่เด้อไกลก็ได้นี่ แต่หมู่ยายก็ค่อยไล่ค่อยหยังเอาละมารบกวนสวนเฮา เคลียร์ปุ๋ยเคลียร์ เกียร์ เคลียร์ฝุ่นหนีจากต้นไม้เฮา ของก็หลายอยู่ในสวน นี่มายายพาแล้ว มายายก็สิเอามาโผล่ใกล้ๆ ต้นกระชายงามขนาดเลยพี่น้องเอ๋ย กระชาย ไว้แต่ใส่น้ำขนมจีนพี่น้อง ตามหัวตามสวน อัดด้วยของกิน เทิงผักปัง ผักปังกับฝนบ่ตกเพิ่นก็เริ่ม เหี่ยวเฉาลงเลยยอดน้อยๆเล็กๆบ่ คันเฮามีแนว เฮ็ดเฮาก็เอามาเอาไปนึ่งปลาแหน่ ไปต้มไป มันอีหยังมับๆจิ อะไร นี่ป่าออกบ่ ป่าออกบ่มันอีหยัง นี่เผือกยายก็งามอยู่ดิพี่น้องนี่ เผือกกิน เต็มอยู่มีแต่ของกินพี่น้อง เทิงข่าเทิงกระชายเทิง เผือกกินนี่กระชายงามขนาดเลย เผือกปลูกอ้อมยามนั้น ว่ายายเอามาแตะสายมาเฮ็ด ข้าวต้มข้าวหนม ยายก็ปลูกไว้หลายปีแล้ว บัดนี้ก็เลยปล่อย มันมันบ่มีทีก็เลยปล่อย ปล่อยไว้ให้เพิ่น ขึ้น เอาเองก็พอได้กินใส่ข้าวหลามใส่ ของหวาน ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หาชมหัวชมสวน เพิ่นก็ได้กินปุ๋ยกินหยังน้ำบักพร้าวนี่มันก็ใหญ่นี่ ยามนั้นเพิ่นก็เป็นหัวให้ได้กินอยู่ เผือกกินพี่กิจ ซื้อมันตะกอนๆ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า